สวัสดีค่ะ พวกเรา บี พี เค One Love
ชื่อโครงงานของเราคือ ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับปลาหมอคางดำค่ะ
ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับปลาหมอคางดำค่ะ
ผู้จัดทำโครงงาน ดิฉันชื่อเด็กหญิงวรัญชยาสุขดีค่ะ เด็กหญิงจารุวรรณสวัสดิ์จันทร์ และเด็กหญิงสุพิชชาเทียนหอมค่ะ
ที่มาและความสำคัญ จากกรณีที่ประเทศไทยพบการระบาดปลาหมอคางดำหรือปลาหมอคางสีดำในหลายพื้นที่ จนสร้างความเดือดร้อนให้เกษตรกร และกระทบต่อระบบนิเวศทางน้ำ ซึ่งปลาหมอคางดำถือเป็นสัตว์ต่างถิ่น เอเลียนสปีชีส์ที่ต้องเฝ้าระวังค่ะ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้ปลาหมอคางดำเข้าบ่อเลี้ยงปลาชนิดอื่น ๆ ของผู้เลี้ยง สอง เพื่อให้ผู้เลี้ยงไม่เดือดร้อนจากปลาหมอคางดำที่มากินปลาชนิดอื่น ๆ ของผู้เลี้ยง สาม เพื่อได้นวัตกรรมเกี่ยวกับการป้องกันปลาหมอคางดำค่ะ
หลักการทำงานคือ ระบบตรวจจับปลาหมอคางดำ ถ้าเจอปลาหมอคางดำ เซ็นเซอร์จะสั่งให้ตาข่ายดักปลาหมอคางดำไว้ และแจ้งเตือนผ่านไลน์มาจับปลาไปทำอาหาร และเราได้คิดค้นและระบบตักปลาหมอคางดำอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเจ้าของบ่อค่ะ
การต่อยอดคือ สร้างระบบกำจัดปลาหมอคางดำอัตโนมัติ และเพิ่มระบบการนำปลาหมอคางดำมาทำเป็นอาหารแปรรูป เช่น ปลาร้า ลูกชิ้นปลา และปลาทอดกรอบค่ะ